สวัสดีครับพบกับผมช่างหมูแฮมวันนี้ผมพามาดู e-card นะฮะเป็น e-coupe ฮะตัวนี้จะอยู่ใน body 238 นะฮะ ก็อาการรถคันนี้มาตัวนี้เลยฮะ Auxiliary Battery ฮะ Multifunction แต่ว่าเขาไม่ใช่แบตเตอรี่ลูกเล็กนะฮะ ตัวนี้ผมได้จับดู fault code เขาแล้ว แล้วก็เอาเบอร์ไปดูปรากฏว่าเป็นตัว ดีเลย์แบตเตอรี่ฮะ ไม่ใช่แบตเตอรี่ลูกเล็ก ตัวดีเลย์เขาก็อยู่ตำแหน่งเดียวกับแบตเตอรี่เลยฮะ จะอยู่ฝั่งนู้นฝั่งซ้ายเลย ตัวดีเลย์ฮะ แต่ว่า มันไม่ใช่แบตเตอรี่ตัวนี้เลยฮะ นี่คืออะไรที่เราแจ้งเปลี่ยนมานะฮะ เขาเรียกว่า delay control แบตเตอรี่ ตัวนี้ ราคาก็เอาเรื่องอยู่นิดนึงฮะ แต่ไม่ถึงกับแพงมากฮะ เดี๋ยวผมเอาขึ้นโชว์ให้ที่หน้าจอนะราคา ตัวนี้ทำหน้าที่อะไรก็ทำหน้าที่แทนแบตเตอรี่ลูกเล็กเลย แต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาไปดึงวงจรอะไรกับแบตลูกใหญ่มาหรือเปล่านะตัวเนี้ย แต่ผมเชื่อว่าข้างในเนี้ยมี capacity จริงๆ เพราะมันต้องเอาประจุไว้เลี้ยงอุปกรณ์เล็กๆ อิเล็กทรอนิกส์ที่เป็นชิ้นเล็กที่อยู่ในคอนโซลนี่ฮะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือน ให้คิดก็เหมือนทำหน้าที่เหมือนกล่องดำฮะ เลี้ยงนาฬิกา เลี้ยง CAN เลี้ยง gateway อะไรพวกนี้ฮะ ที่อยู่เป็นการสื่อสารของอุปกรณ์ภายในรถนะ แล้วก็ตัวกันขโมยอะไรทั้งหลาย น่าจะดึงประจุไฟ ดึงมาแล้วก็ดึงมาจากแบตเตอรี่ลูกใหญ่ แล้วก็มาเลี้ยงตัวเองไว้ เพื่อไป control อุปกรณ์ชิ้นอื่นฮะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้มากกว่า เพราะว่าก่อนเดิมนั้นตัวแบตเตอรี่ลูกเล็กที่เขามีมาก็จะไม่อยู่หน้าก็อยู่หลังฮะ เขาจะเอามาเลี้ยงอุปกรณ์ที่ผมว่าก่อนหน้านี้แหละฮะ แต่ทีนี้เขาเปลี่ยนใหม่แล้ว เปลี่ยนมาเป็น control ตัวนี้แทนฮะ ไม่มีแบตเตอรี่ลูกเล็กแล้ว หมดปัญหากับการเปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกเล็กฮะ แต่ก็เจอปัญหาใหม่กับการเปลี่ยนดีเลย์ตัวนี้ใช่ไหม เออ โอเค เดี๋ยวผมให้น้องช่างเขารื้อให้ดูครับ มันอยู่ตรงไหนช่าง
อยู่ใต้เก๊ะ ฝั่งคนโดยสาร
โอเค จัดการได้เลย ตำแหน่งที่เขาอยู่ก็อยู่ใต้นี้นะฮะ เดี๋ยวน้องช่างเขาทำการถอด ชุดแผงใต้คอฮะ อ๋อ ต้องถอดกาบบันไดออกก่อนนะ
มันซ้อนกันไว้
อ๋อ มันซ้อนล็อกกันไว้ ตัวนี้มีน็อตไหม
มี
น็อตแผงมีฮะ
หนึ่งตัว
ตัวเดียวเป็นจีบ25
20
จีบ20เป็น T20ฮะ แล้วก็ดึงลงมาได้เลย มีเซ็นเซอร์แอร์อยู่ด้วยใช่ปะ
ใช่เจอแอร์แล้วก็ สายไฟสอง
มีปลั๊กไฟหรี่กับเซ็นเซอร์ของช่องแอร์ฮะสองอย่างที่เราต้องปลดฮะหลังจากนั้นมันก็ดึงลงออกมาได้เลย แล้วก็ดึงพรมมาฮะ ไม่ต้องถึงขั้นกับถอดฮะ แค่ดึงออกมา ดึงให้เราเห็นตำแหน่งของตัวดีเลย์ตัวนั้นฮะ
จะมีฝาปิดอีกหนึ่งอัน เนี่ย
ฝาปิดแมกไลท์สีดำเนี่ยนะ
ใช่
โอเค เดี๋ยวน้องช่างเอาฝาปิดออกมาดูก่อนฮะ เดี๋ยวผมเปิดแฟลชแป๊บนึงครับ อ้าวสรุปน้องช่างเอาผมออก จะได้เห็นชัดๆใช่ไหม
ใช่
อันนี้น้องช่างเขาเอาผมออกให้ฮะ ผู้ชมจะได้นึกภาพเห็นออกชัดๆโอเคนี่โล่งๆเลยทีนี้ เนี่ยไอแผ่นปิดที่บอกฮะ แผ่นตัวนี้ มีน็อตยึดอยู่1 2
สามตัว
3ตัวฮะ1 3ตัวนี้ แกะออกมาก็เจอดีเลย์แล้วใช่ไหม ไอตอนที่มันไม่มี ดีเลย์ตัวนี้ที่เป็นแบตอะจุดที่เขาอยู่เขาก็จะมีแผ่นปิดอย่างนี้เหมือนกันไหม
มีเหมือนกัน
เป็นบางรุ่นใช่ไหม
ใช่ครับ
บางรุ่นก็จะเห็นเป็นช่องแบตเลย ก็จะมีกาดพลาสติกกันไว้ฮะกันผู้โดยสารเหยียบไปฮะ น็อตที่มีก็เป็นเบอร์10นะ3ตัว ตามนี้เลยฮะเบอร์10 3ตัว แล้วก็เอาแผงออกมาได้เลย เนี่ยยกสไลด์ขึ้นนะฮะเพราะมีเกี่ยวอยู่
ตำแหน่งที่เขาอยู่
นี่ ตำแหน่งของดีเลย์
ตัวนี้จะเป็นฟิล
นั้นเป็น terminal และ terminal ย้ายมาอยู่ข้างใน ตัวนั้นเป็นดีเลย์เห็นไหมฮะว่าไม่มีแบตเตอรี่ลูกเล็กแล้วนะฮะ แบตไอ้9แอมป์น่ะไม่มีละ เขาเปลี่ยนมาเป็นดีเลย์ตัวนี้ฮะ
จะเป็นมีน็อตตัวเดียว
ผมจะพยายามพูดขอลูกค้าไว้นะตัวของเก่านะ ผมอยากจะผ่าเพื่อมาให้ทุกคนดูเหมือนกัน ถ้าเกิดผมขอได้เดี๋ยวผมผ่าให้ดูท้ายคลิปเลยฮะ โอเคเดี๋ยวน้องช่างถอดมาแล้วมาดูกันต่อครับ ตัวนี้มีน็อตยึดอยู่1 ตัว
ตัวเดียว ตัวนึง
แล้วก็ดึงออกมาได้เลยเหรอ
มีปลั๊ก ใช่
แล้วก็มีปลั๊ก1ตัว โอเค นี่เป็นของเก่านะฮะ มันไม่เก่าหรอกเพราะมันอยู่ในที่ที่มันไม่มีอากาศโฟไม่มีอะไรเลยมันก็เลยคงสภาพความใหม่อยู่เบอร์เดียวกันไหม หรือมี replace ไหม
เบอร์เดียวกัน
เบอร์เดียวกันเดะเลยไม่มี replace นมก็ไม่มีกลิ่นไหม้อะไรนะ เหตุใดเขามันถึงเสียง่ายจัง พอไม่มีแบตให้เปลี่ยนก็ยังมีกล่องมาให้เปลี่ยนอีกเนาะวิศวกรเอ้ย
ขอมาร์กก่อน
โอเค มาก่อนจะได้รู้จำไว้ ส่วน อันนี้เดี๋ยวใส่กล่องให้ลูกค้า ถ้าผมขอเขาได้ผมสัญญาจริงว่าผมจะผ่า ผมอยากรู้วงจรข้างในอ่ะ มันจะมีอะไร พิเศษมากไหมข้างในเนี่ย ผมเดาก่อนเลยอันดับแรกอะ capacity แน่นอนละ ไม่รู้ความจุมันจะเท่าไหร่ ไซส์นี้แต่มันเบานะ ไม่หนักนะ เบา เบามากเลย แล้วก็น่าจะมีบอร์ด 1 ตัว มีดีเลย์ที่เป็น IC ฮะ เป็นดีเลย์ที่เป็น IC ที่มีการโค้ดโปรแกรมเขียนลงไปในการใช้งาน เพื่อไว้สื่อสารกับจุดอื่นเนี่ย ผมว่ามันไม่น่าใช่ตัววิ่งผ่านไฟธรรมดาเนี่ย มีสายไฟแค่3เส้นอ่ะ ผมเชื่อเนี่ยมันอ่านเป็นแคนออกไปเป็นสัญญาณออกไปหากันแน่นอนอ่ะ ผู้รู้ก็มาคอมเมนต์หน่อยแล้วกันถ้าใครรู้ก็ ผมก็ช่างธรรมดานี่แหละฮะ โอเค นี่น้องช่างก็เอาไปใส่แล้ว mark เรียบร้อย เสียบปึ๊บ มีน็อต1ตัว โอเค เดี๋ยวให้น้องช่างเขาประกอบไปเลยฮะ เดี๋ยวผมเอาคอมพิวเตอร์มาจับดูก่อน โอเคครับ เดี๋ยวมารับชมกันต่อครับ โอเคครับ ฝั่งนู้นน้องช่างเขาก็ประกอบใกล้จะเรียบร้อยแล้วฮะ ส่วนผมก็เอาคอมพิวเตอร์มาจับแล้ว ตอนนี้ short test ดูฮะ ใกล้จะเสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวเรามาดูตัว fault code ที่จะเจอกันฮะ ว่าเป็นลักษณะไหน นี่ฮะ อยู่ใน EZS นะ เป็น Buffer Battery of the Electronic Ignition Lock has Multifunction เดี๋ยวเราจะเข้าไปลบดูฮะ ลบเจ้าตัว fault code erase code โอเค read อีกหนึ่งครั้ง หายนะฮะ หายไปละ มาดูว่ามันทำหน้าที่อะไรกันบ้าง อ๋อ circuit 15C 15R เป็นตัวส่งสัญญาณให้หลายๆตัวอยู่นะฮะ สวิตช์กุญแจด้วย 15x แล้วก็เลี้ยงตัวเรือนไมล์อะ <laughs> เลี้ยงตัวเรือนไมล์ตัวนี้อีก เนี่ย อย่างที่ผมบอกอะข้างในมันต้องมีโค้ดแน่นอนฮะ เป็นซอฟต์แวร์ที่อยู่ในอุปกรณ์ดีเลย์อิเล็กทรอนิกส์อะฮะ แน่นอนแหละตัวเนี้ย ไม่มีแบตเตอรี่ก็ยังสรรหาเรื่องอื่นมาให้เปลี่ยนอีกฮะ ก็ยังว่าครับ พอรถเทคโนโลยีใหม่ๆอะไรใหม่ๆก็เปลี่ยนตามยุคตามสมัยฮะ ก็ภาวนาขอให้ค่าซ่อมให้ค่าอะไหล่อะไรพวกนี้มันราคาลงมาหน่อย จะได้ไม่เจ็บกับผู้บริโภคมากเกินไปฮะ ตัวนี้เป็นกล่องเครื่องยนต์ เราต้อง off และ on ลบฮะ ตอนนี้ผมสตาร์ทเครื่องอยู่ไง นี่ผมมา switch on แล้ว switch on ลบ โอเค หายไปแล้วนะ เพราะว่าเมื่อกี้ผมสตาร์ทเครื่องอยู่ มันเลยลบไม่ออกนะ ต้องเป็น switch on ลบ โอเค ตอนนี้ก็ on ละ รู้ราคายัง
เดี๋ยวถามให้
เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ ไปหาราคาให้ก่อนครับ โอเคฮะ สรุปราคาเท่าไหร่นะ
11,000 ครับ แพงกว่าแบตลูกเล็กอีกอะ
<laughs>
ไม่เดี๋ยวนะ
ราคา 11,000 บาทนะ ดีเลย์ตัวนี้ เป็นดีเลย์ที่คุมไฟพวกนี้แหละฮะ คุมเลี้ยงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ในเขาเรียกว่าเอาให้เข้าใจง่ายๆ คือในโหมด sleep ทั้งหลายอะอิเล็กทรอนิกส์ที่มันยังทำงานอยู่อะตัวดีเลย์ตัวเนี้ยจะช่วยทำงานแทนแบตเตอรี่ลูกเล็กตัวนั้นนะฮะ แต่สิ่งที่มันแทนกันไม่ได้คือราคาแบตเตอรี่ลูกเล็กผมจำได้มัน 4,000 กว่าถึง 6,000 เนาะราคาอยู่ rate นี้แหละ ก็อย่างว่ามันเป็นแบตผสมนิกเกิลลิเธียมอะไรไม่รู้เยอะแยะเป็น NCA อะฮะ แต่ทีเนี้ยพอไม่ใช้แบตเตอรี่อ่ะ มาใช้ดีเลย์ตัวเนี้ย <laughs> ราคา 10,000ฮะอ๋อจุกๆไปต่อฮะ ก็สำหรับคันนี้ก็เป็น E 300ฮะ อยู่ใน body 23เอ้ย238ฮะ เป็นตัว E 300 Coupe นะฮะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน เครื่องยนต์เป็นตัว 274 ฮะ ตัวนี้สำหรับคันนี้ก็ไม่มีอะไรขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ